สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมือง C-reporter ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ เป็นประจำทุกปีนะคะที่ช่วงเวลานี้หลายพื้นที่ทางภาคเหนือจะเกิดสถานการณ์หมอกควันปกคลุมพื้นที่ค่ะ โดยนอกจากสาเหตุการเกิดไฟป่าแล้ว การเผาไหม้ในขั้นตอนการทำการเกษตร ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหานี้นะคะปีนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ เครือข่ายเกษตรอินทรีย์อำเภอแม่แตงจึงรวมตัวกันจัดกิจกรรมรณรงค์ลดการเผา และการนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ บรรยากาศและแนวคิดจากการรณรงค์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามจากนักข่าวพลเมือง C-reporter
ขบวนรณรงค์ลดการเผาของเยาวชนและเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เคลื่อนไปตามหมู่บ้านโดยรอบในตำบลสบเปิงและตำบลสันป่ายาง เพื่อกระตุ้นให้คนในชุมชนงดการเผาวัสดุทางการเกษตร เพราะอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสภาพหมอกควันปกคลุมในขณะนี้ สิ่งที่พยายามทำความเข้าใจกับชาวบ้าน คือวิธีนำเศษวัสดุจากนาข้าวหรือใบไม้ มาหมุนเวียนใช้ประโยชน์เพื่อให้การทำเกษตรได้ผลดีเพิ่มขึ้นแทนการเผา
ตอนนี้ปัญหาผลกระทบของโลกร้อนก็เกิดขึ้นเยอะเนาะก็คือเรื่องภาวะหมอกควันเนี่ยเกิดขึ้นทุกปีเลยนะคะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนาะก็อยากจะช่วยกันรณรงค์นะคะโดยปีนี้เป็นปีแรกที่เราทำเป็นคาราวานรถยนต์เนาะก็คือเดินสายทั่วทั้งสองตำบลเลยนะคะในการแจกเอกสารต่างๆให้พี่น้องเราช่วยกันงดการเผานะคะ
เครือข่ายเกษตรอินทรีย์เขาเนี่ยเวลาเขาทำเรื่องของการเกษตรเนี่ยเขาจะบ่เผานะบ่คือเผาเผาขยะมูลฝอยอย่างต่างๆครับคือเปิ่นได้นำเศษขยะมูลฝอยต่างๆที่มีอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในชุมชนนะครับเอามาทำเรื่องของปุ๋ยหมักนะครับทั้งปุ๋ยหมักแห้งและปุ๋ยหมักสดนะครับ โอ้ถ้าการเผานี่มันก็ทำให้เสียอันดับแรกนี่ก็คือถ้าเราเผาฟางเข้าไปเนี่ยจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินก็จะต้องตายไป ในเมื่อตายไปจุลินทรีย์ตายไปเนี่ยพืชผักบ่มีจุลินทรีย์มาหล่อเลี้ยงนี้แล้วก็มันก็จะต้องมาใช้ปุ๋ยฮะใช้ปุ๋ยเคมีฮะ ถ้าเราบอกเผาถ้าเราบอกเผาบางอย่างเนี่ยเราใช้ฟางคุมนะฮะไอ้ฟางตัวนั้นเวลาทั่วหรือว่าอย่างมันโตขึ้นมาครับมันก็ย่อยสลายไป แล้วก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวเลยฮะ
เกษตรกรในอำเภอแม่แตงจำนวนหนึ่ง ปลูกผัก ถั่วเหลือง และข้าวแบบอินทรีย์ ฟางข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวก็จะนำมาคลุมหน้าดินในแปลงผัก เพื่อให้ดินชุ่มชื้นกักเก็บน้ำได้ดี บางส่วนก็นำไปเพาะเห็ดฟางขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชน
ผมทำเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านเนี่ยเก็บซาวกว่าปีนะครับบางคนก็เอาไปทำบางคนก็ทำน้อยๆในครัวเรือนนะครับก็เป็นเป็นเห็ดฟางที่เพาะง่ายๆนะครับผ่านกระบวนการที่ไม่ยาก เพราะว่าสิบวันเขาก็ได้ ได้มีสตังค์จากผลผลิตจากเห็ดฟางครับ ในฟาร์มที่นี่ในสวนที่นี่รับรับแลก เศษใบไม้สามถุงแล้วมาแลกไข่ได้สองแก่นคือไข่ไข่เป็ดนะครับคือมีนโยบายว่าลดในการเผานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้กินไข่ และเขาเอาเอาใบไม้ใบหญ้าจากนั้นมาใส่ให้หมูหลุมมาทำปุ๋ย
เศษใบไม้ที่ร่วงหล่นก็นำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อลดแปลงผักแทนการใช้สารเคมี นอกจากจะประหยัดแล้วยังทำให้พืชผักที่ปลูกออกดอกผลสวยงาม ปลอดภัยทั้งคนปลูกและคนกิน
ใบไม้แห้งนี่เวลาฝนตก มาใบไม้มันก็จะเน่าเปื่อยได้เป็นปุ๋ยเป็นอาหารของ ต้นไม้ต้นเงาะ ที่มันเหลือจากต้นไม้ผมก็จะเอาไปใส่ที่กล่องปุ๋ยหมักเนาะ เพื่อจะได้ไปใส่ ผักใส่อย่างใส่ผักกาดกะหล่ำอย่างนี้เนาะพริก อย่างที่มันเป็นคือมันงามมันกำเนาะครับต้องใช้สารเคมีอะไรอะ ประหยัดต้นทุนเอาไปห้ามจะนักเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วครับปุ๋ยโบราณของเราเลยมันต้องไปใช้สารเคมีอย่างสักอย่างอะ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์อำเภอแม่แตงยังเป็นอีกกลุ่มที่ยังพึ่งพิงความสมดุลของธรรมชาติในการผลิต และหาทางรับมือกับปัญหาหมอกควันเกินมาตรฐานแล้ว ยังขยายผลกระจายความรู้ให้คนในชุมชนอื่น เพื่อยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกัน
การนำวัสดุเหลือใช้จากการทำการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ถือเป็นหนึ่งแนวทางที่ชุมชนจะสามารถช่วยลดปัญหาหมอกควันได้นะคะ แต่สภาพปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างและข้ามเขตพรมแดน ยังคงเป็นสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ต้องอาศัยการแก้ไขในระดับนโยบายค่ะ เพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ กลับมาพบกับ C-reporter ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ